แพมปานพิมพ์ ดาราสาวที่ป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมีย เข้าปรึกษาเรื่องการมีบุตรยากที่ศูนย์ดูแลภาวะผู้มีบุตรยากและคลินิกเวชกรรมศาสตร์เฉพาะทาง สูตินรีเวช IVF and Women Clinic โดยได้พูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ภัทรภูมิโพธิ์พงษ์หรือคุณหมอภัทร ผู้เชี่ยวชาญด้านสูติศาสตร์ นรีเวชวิทยา เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์และการผ่าตัดส่องกล้อง
ก็ธาลัสซีเมียก็เป็นหนึ่งใน โรคทางพันธุกรรมนะครับที่พบได้บ่อยในคนไทยนะครับ โอกาสที่จะเจอคนไข้ที่เป็นธาลัสซีเมียบวกกันกับคนที่เป็นพาหะของธาลัสซีเมียเนี่ยประมาณ1ใน3ของประชากรเลยทีเดียวงั้นถ้าเกิดว่าเป็นโรคขึ้นมาเนี่ยในกรณีที่เป็นพาหะเฉยๆอาจจะไม่ได้มีอาการรุนแรงอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรคของธาลัสซีเมียเนี่ยก็จะมีอาการได้ตั้งแต่น้อยไปหาหนัก ซึ่งในกรณีพวกที่มีอาการมากๆเนี่ย คุณผู้หญิงที่เป็นพาหะอยู่แล้วก็แต่งงานกับสามีที่เป็นพาหะด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกที่เกิดมาในครรภ์เนี่ยเป็นเด็กที่เป็นธาลัสซีเมียชนิดที่รุนแรงเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการแท้งบุตรได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคลอดออกมาเนี่ยก็จะมีภาวะเลือดจางอย่างรุนแรงจำเป็นที่จะต้องได้รับการให้เลือดนะครับตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับไม่กี่เดือนอายุขวบ2ขวบก็ต้องให้เลือดแล้วซึ่งแม้กระทั่งการให้เลือดเองก็ยังทำให้สุขภาพของเด็กไม่ได้แข็งแรงมากมายนักนะครับยังมีปัญหาเรื่องของตับม้ามโตนะครับมีเรื่องตาเหลืองมีเรื่องของโครงสร้างใบหน้าที่ผิดปกติไปเป็นต้นนะครับการเจริญพัฒนาต่างๆเนี่ยมันก็ช้านะครับก็คงเป็นปัญหากับตัวเด็กเองแล้วก็การเลี้ยงดูของเด็กด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเราคงต้องพยายามหาวิธีการนะครับที่จะช่วยอันส่วนหนึ่งก็คือว่าในคนที่เป็นแล้วเราก็ต้องมีวิธีการที่จะรักษาเขานะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีพวกการรักษาก็ดีขึ้นนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของทางหมออายุรศาสตร์โรคเลือดนะครับปัจจุบันมีเรื่องของการให้เลือดมีเรื่องของการให้ยาขับธาตุเหล็กนะครับมีเรื่องของการที่จะใช้ พวกการปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับเรื่องของสเต็มเซลล์ก็มีโอกาสที่จะช่วยทำให้คนที่เป็นธาลัสซีเมียเนี่ยมีโอกาสที่จะหายได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องหาทางที่จะป้องกันที่จะไม่ให้ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ที่มีสามีที่เป็นพาหะด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีบุตรที่มีความผิดปกติเกิดขึ้นงั้นในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีที่ใช้ในปัจจุบันคือเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้วนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาอสุจิมาผสมกับไข่ภายนอกร่างกายนะครับแล้วเราก็เลี้ยงเป็นตัวอ่อนแล้วตัวอ่อนเองก็สามารถจะเอามาตรวจได้นะครับว่าเป็นธาลัสซีเมียชนิดที่รุนแรงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราก็หวังว่าจะมีตัวอ่อนที่ปราศจากธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงเราก็เอาตัวอ่อนที่แข็งแรงนั้นเนี่ยใส่ย้อนกลับเข้าไปในโพรงมดลูกก็ทำให้คุณผู้หญิงท่านนั้นมีโอกาสที่จะมีลูกที่ปราศจากธาลัสซีเมียได้นะครับก็เป็นวิธีการหนึ่งในปัจจุบันที่จะลดไม่ให้เขาต้องมีลูกที่เป็นธาลัสซีเมียปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยี IVF เนี่ยที่จริงมันมีมาตั้งแต่ปี 1977 แล้วนะครับ ประมาณสัก 50 ปีแล้วนะครับ เด็กหลอดแก้วคนแรกตอนนี้ก็มีลูกเองแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ภายหลังเนี่ยการรักษาการ มีบุตรยากในการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาไปแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราคงไม่ได้ต้องการแค่มีลูกเฉยๆ แต่เราต้องการที่จะมีลูกที่มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย นอกเหนือจากเรื่องของธาลัสซีเมียเมื่อที่พูดเมื่อสักครู่นะครับ ที่จริงยังมีโรคทางพันธุกรรมอีกหลายโรคนะครับที่มีโอกาสที่ทำให้เด็กผิดปกติได้ อันหนึ่งที่เจอได้บ่อยๆเลยนะครับ ที่คนพูดถึงคือเรื่องของดาวน์ซินโดรมเป็นต้นนะครับ พวกนี้เนี่ยก็สามารถด้วยวิธีการเดียวกันครับ เราสามารถจะทำเด็กหลอดแก้วแล้วก็ตรวจพันธุกรรมที่ตัวอ่อนเนี่ยว่ามีดาวน์ซินโดรมหรือเปล่านะครับโรคทางพันธุกรรมอื่นๆก็มีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Duchenne muscular dystrophy cystic fibrosis achondroplasia มีอีกหลายโรคนะครับที่สามารถตรวจได้ในปัจจุบัน นอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดคนที่ยังไม่พร้อมที่จะมีบุตร เทคโนโลยีในปัจจุบันมันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ มันไม่ได้ช่วยแต่เฉพาะคู่สมรสแล้วเท่านั้นนะครับ มันช่วยคู่สมรสที่ยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรตอนนี้ แต่ต้องการจะแช่แข็งตัวอ่อนไว้ก่อน เมื่อพร้อมค่อยตั้งครรภ์หรือมันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ในคุณผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้แล้วก็อาจจะต้องมองถึงเรื่องของการที่จะเก็บไข่เอาไว้นะครับ เรื่องของความสามารถในการที่จะมีบุตรในอนาคตเราก็สามารถที่จะกระตุ้นรังไข่นะครับ แล้วก็เก็บไข่จากรังไข่มา และแช่แข็งเก็บเอาไว้ได้ ซึ่งพวกนี้เนี่ยสามารถเก็บไว้ได้หลายปีนะครับ เป็น 10 ปีขึ้นไปเลยทีเดียว งั้นถ้าเกิดเราเก็บไข่ไว้เมื่อถึงวันหนึ่งที่เราพร้อมนะครับ เราก็อาจจะใช้ไข่นั้นก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเขาแต่งงานแล้วสามารถ มีบุตรได้เองกับสามีก็ว่าไม่ได้จำเป็นต้องใช้ไข่นั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถที่จะมีบุตรได้ในอนาคตนะครับ เราก็สามารถจะมีไข่ที่ถูกเก็บไว้ตอนที่อายุยังน้อย งั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนและก็คุณภาพของไข่ก็จะดีกว่าจำนวนและคุณภาพของไข่ในอนาคตด้วยนะครับและรวมทั้งในปัจจุบันแล้วเนี่ยในโรคบางโรคอย่างเช่นเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยนะครับ หรือว่าอาจจะมีอีกหลายๆมะเร็งเนี่ยที่มีผลกับคนอายุน้อยๆก็เริ่มเป็นแล้ว แต่ก่อนเราคิดว่าคนอายุมากถึงจะเป็นมะเร็ง เดี๋ยวนี้เราเจอผู้หญิงอายุน้อยกว่า 30 ปีก็เป็นมะเร็งเต้านมแล้ว ซึ่งพอเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยต้องรับการรักษาด้วยการผ่าตัดให้เคมีบำบัดอะไรพวกนี้นะครับ พอให้ยาพวกนี้เนี่ยก็จะมีผลกับเรื่องของรังไข่ คนไข้ก็ไม่สามารถจะมีไข่ตกได้ตามปกติ คุณภาพของไข่ก็แย่ลงไม่สามารถจะตั้งครรภ์ได้ การที่เราไปแช่แข็งรังไข่แช่แข็งไข่ขออภัย แช่แข็งไข่เอาไว้ก่อนที่จะเขาไปรับการรักษาเพิ่มเติมเรื่องการใช้คีโมเทอราปี ก็จะเป็นการช่วยให้เขามีโอกาสที่จะมีลูกได้ในอนาคตครับของคุณแพมนี่มีตอนนี้อายุ 30 กว่าใช่ไหม 35 นะครับ
35ค่ะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ที่จะต้องมาปรึกษาคุยกันนะครับ เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าพอผู้หญิงเนี่ยอายุพอเริ่มเยอะขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
จำนวนไข่ที่อยู่ในรังไข่เนี่ยมันจะน้อยลงไปตามลำดับ รวมทั้งเรื่องของคุณภาพของไข่ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตอนที่เราอายุ 20 30 ด้วย ยิ่งเลย 35 ปี 40 ปีขึ้นไปเนี่ยจำนวนไข่ก็น้อยลง แล้วก็คุณภาพของไข่ก็ลดลงด้วยนะ งั้นการที่จะแช่แข็งไข่เก็บเอาไว้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะครับ แล้วนอกจากนั้นก็คือว่า อาจจะต้องดูนะครับว่าแฟนของคุณแพมเนี่ยมีเป็นพาหะของธาลัสซีเมียหรือเปล่านะครับในกรณีถ้าเกิดว่าแฟนของคุณแพมเป็นพาหะธาลัสซีเมียและเป็นชนิดที่เมื่อแต่งงานกับคุณแพมแล้วเนี่ยเป็นแบบชนิดที่มีผลที่ทำให้เป็นธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงขึ้นมาได้เนี่ยการที่จะต้องคิดถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีความจำเป็นแล้วนะครับว่าจะต้อง คัดเลือกแล้วนะครับว่าตัวอ่อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีธาลัสซีเมียหรือเปล่าเพื่อจะป้องกันไม่ให้ลูกของคุณแพมเป็นเรื่องของธาลัสซีเมียเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมองในแง่ของเรื่องของจะ preserve เรื่องของความสามารถในการจะมีบุตรไว้รวมทั้งเปิดโอกาสของเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยเราในการที่จะทำให้คู่สมรสคือคุณแพมกับแฟนเนี่ยสามารถจะมีลูกที่แข็งแรงปลอดจากโรคพันธุกรรมที่อันตรายได้ซึ่งนอกเหนือไปจากเรื่องของธาลัสซีเมียแล้วเนี่ย เรื่องพันธุกรรมอื่นๆที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นดาวน์ซินโดรมหรือว่าโครโมโซมคู่อื่นนะครับคู่ที่1ถึง20 กว่าเนี่ยก็อาจจะผิดปกติได้เช่นกันงั้นการใช้เทคโนโลยีขึ้นมาเข้าไปเนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้โอกาสในการตั้งครรภ์ดีขึ้นลดปัญหาในเรื่องของการที่จะแท้งได้นะครับในกลุ่มพวกที่บางท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการแท้งบ่อย2ครั้ง3ครั้งเนี่ยส่วนใหญ่เลยมากกว่า 70-80% เนี่ยเกิดจากการที่ตัวอ่อนเนี่ยมีพันธุกรรมที่ผิดปกติเพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีเข้าไปตรวจพันธุกรรมก่อนก็จะดีสักกว่านะครับที่จะย้ายตัวอ่อนที่ปกติเข้าไปเพื่อให้ผู้หญิงเขาไม่แท้งบุตรเพราะจริงๆถ้ามองไปแล้วนะครับมีลูกยากก็เสียใจส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาได้แล้วมีปัญหาแล้วแท้งก็เสียใจอีกส่วนหนึ่งเอาไม่แท้งตั้งท้องไปเรื่อยๆจนกระทั่งคลอดออกมาลูกผิดปกติ
หนักเลย
ผมว่ามันหนักขึ้นเรื่อยๆเนาะถ้าเราคิดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีเรื่องให้ต้องคิดแต่ถ้าเราไม่คิดนะเราก็อยู่ในสังคมทั่วๆไปนะเราก็มีเรื่องต้องทำเช้าตื่นขึ้นมาไปทำงานแต่นู่นนี่จบวันปั๊บนอนอย่างเงี้ยเราไม่ทันได้คิดเลยครับว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเราเคยมีความคิดไหมว่าจริงๆแล้วเราต้องหยุดว่าตัวเราเองเนี่ยเราในชีวิตปัจจุบันเรากำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ
เราวางแผนจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างหรือเราอยู่แค่ของวันนี้เท่านั้นเองเรามองเรื่องการมีลูกหรือเปล่าหรือเราไม่ได้มองเรื่องการมีลูกเรามองเรื่องการมีลูกเราควรจะทำอะไรผมว่าถ้าเราคิดเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเราจะทำอะไรต่อเพราะฉะนั้นบางทีผมก็อยากให้คนกลับมาคิดนะครับว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนทำอะไรเราอย่าปล่อยให้เราไหลไปเรื่อยๆกับสังคมเพราะถ้าเราไหลไปกับสังคมเราไหลไปแบบกับมือถือเราก็ไถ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 ไปเรื่อยๆเนี่ยนะเราก็ชีวิตเราก็อยู่ไอ้ที่ไถๆแล้วซึ่งไอ้ที่ไถๆไปก็ไม่ค่อยเป็นเรื่องของเรานะเป็นเรื่องโดยมากเป็นเรื่องของคนอื่นหมดเลยนะแล้วให้ย้อนกลับมาดูเรื่องของตัวเราเองด้วยนะครับว่าเราเป็นยังไงนะครับในปัจจุบันนี้เป็นแบบนั้นเลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าก็ยังมากขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันการพัฒนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะช่วยคนในแต่ละวัย แล้วก็ในแต่ละสถานะนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุน้อยๆเพิ่งจะ20ต้นๆ30กว่า40กว่าช่วยในแต่ละสถานะว่าเขามีสถานะครอบครัวเป็นอย่างไรช่วยในแต่ละสถานะว่าเขามี มีโรคประจำตัวอะไรอย่างไร ผมว่าตอนนี้เทคโนโลยีเกี่ยวเรื่องของการเจริญพันธุ์เข้ามามีส่วนในเรื่องพวกนี้ แล้วก็ผมว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญในอนาคต ถ้าตราบใดที่เรายังพูดถึงเรื่องของจำนวนเกิดมันน้อยจำนวนตายมันเยอะมีการลดลงของจำนวนประชากร แล้วเราก็จบอยู่แค่นั้น แล้วเราก็ให้การรักษาโดยการใช้คำพูดอย่างเดียว หรือว่าในการให้ยาบำรุงเลือดอย่างเดียว มันก็คงไม่ได้ช่วยให้การแก้ปัญหาอันนี้มันดีขึ้น ผมว่าเราควรจะต้องถ้าเรามองเห็นปัญหานี้จริงๆ พยายามมองให้ถูกต้องครับว่าปัญหานี้มันจะต้องถูกแก้ด้วยอะไร ถ้าเราจะรักษาทำให้คนมีลูกเพิ่มมากขึ้น โดยการให้ยาบำรุงเลือดเฉยๆ มันคงไม่ได้ช่วยเรื่องพวกนั้นนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในบางกลุ่ม ของคนที่มีศักยภาพในการที่จะมีลูกด้วยเนี่ยผมว่าเราควรจะเปิดโอกาสให้กลุ่มพวกนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ยังมีบางเรื่องมากฎหมายอะไรต่างๆที่ทำให้ คนที่มีโอกาสที่จะมีลูกได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะมีลูกได้ด้วยเหตุผลทางเรื่องของกฎหมายเนี่ยการแก้กฎหมายบางเรื่องก็อาจจะช่วยในคนกลุ่มนี้มากกว่านะครับ ในทางตรงกันข้ามบางคนอาจจะพยายามบอกว่าไปตั้งเรื่องของ ทำอีเวนต์ต่างๆ ที่จะไปชักชวนให้ทำไมคุณไม่อยากมีลูกล่ะคุณอายุ 20 กว่าคุณต้องมีลูกคุณอายุ 25 คุณต้องมีลูกสิอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามจะบอกว่าบอกให้เขามีลูกแต่ว่าจริงๆเขามีเหตุผลของเขาเยอะแยะมากมาย ซึ่งการที่คนสักคู่หนึ่งคนหนึ่งเนี่ยจะบอกว่าไม่อยากมีลูกเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ factor เดียวที่จะบอกเขาไม่อยากมีลูกอ่ะเราไม่สามารถจะไปบอกให้เขามีลูกได้เพราะเราไม่สามารถแก้ได้ทุก factor เราไม่สามารถแก้ได้ทุก factor ถ้าเรามีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณกำลังคน เราควรโฟกัสในสิ่งที่สามารถทำแล้วมันเกิดประโยชน์ มากกว่าจะไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำในสิ่งที่มันไม่เกิดอะไรเกิดขึ้น ผมว่าอยากให้เรามองตรงนี้ดี ถ้าเกิดว่าเรามองแค่เป็นแค่ มีงานแล้วทำตรงนั้นตรงนี้แล้วก็โอเคอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเรามองว่าอันนี้มันจะแก้ปัญหาได้จริง ผมว่าอันนั้นน่าเป็นเรื่องที่ต้องคิดถึง
สบายใจมากเลยค่ะ <chuckles> เพราะว่าคือก่อนหน้าเนี้ยกังวลเรื่องการแบบมีน้องแล้วก็เลยทำให้เราอะมองว่าเราไม่อยากมีไปเลยเพราะว่ากลัวว่าแบบเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามีขึ้นมาแล้วแบบลูกเราจะครบสมบูรณ์ 100% ไหมเราจะแท้งง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคิดเยอะหลายอย่างมากๆแต่พอมาปรึกษาคุณหมอพอได้มาฟังอะค่ะก็คือแบบเราสามารถมีลูกที่ครบสมบูรณ์ได้แบบว่า 100% เลยอะแล้วเราสามารถเลือกเขาได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตรวจได้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราท้องแล้วแล้วเกิดอะเกิดแบบ แท้งไปหรืออะไรแล้วก็เกิดออกมาแล้วไม่สมบูรณ์เราอะจะทุกข์มากๆค่ะอันนี้ก็แบบถือว่าเป็นทางออกที่ดีมากๆเลยก็ยังเป็นอยู่ค่ะเพราะว่าก็ยังมีแบบว่าไปตรวจมาล่าสุดประมาณ2เดือนที่แล้วค่ะก็ยังแบบเลือดจางอยู่ค่ะก็ได้ก็คือหมอก็ยังให้ทานยาบำรุงอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีการผ่าเนื้องอกมดลูกไปแล้วมันก็ทำให้ประจำเดือนของเราอะมาน้อยลง เลือดมันก็กลายเป็นว่าจากที่มันเคยออกมามันก็ออกแบบไม่เยอะเท่าเดิมแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนแบบดีขึ้นแต่ว่าก็ยังรักษาต่อเนื่องต่อไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนนี้เก็บตังค์ก่อน ก็ทำ ก็คือยังทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวคือทุกคนก็บอกว่าไม่ต้องรอพร้อมแต่ว่าหนูอะอยากพร้อมแบบพร้อมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดเอาไว้ว่าอยากจะมีลูกสักตอนอายุ37เพราะว่าก็เห็นดูหลายๆคนที่ก็มีลูกประมาณ37 38เขาก็ออกมาได้สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยิ่งมีเทคโนโลยีนี้ด้วยก็ยิ่งทำให้เรายิ่งแบบถ้าสมมติว่ามีลูกตอนอายุ37เราก็คงแบบว่าโล่งใจได้ว่าน้องออกมาแบบสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะประมาณสัก37 36แต่งงานแล้วก็37อะไรเงี้ยค่ะเริ่มมี
เห็นไหมคนที่วางแผนมักไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ <laughs> ไม่วางแผน <laughs>
คนที่มีปัญหาคือคนไม่ค่อยวางแผน อันนั้นจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับแล้วก็อย่างเรื่องของธาลัสซีเมียที่จริงไม่ได้เป็นปัญหาแค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ วันที่ 8 พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันธาลัสซีเมียโลกงั้นจริงๆแล้วมันเป็นภาพของทั้งโลกนะครับที่เขามองเห็นความสำคัญของโรคนี้ นะครับจนกระทั่งมันมีวันธาลัสซีเมียโลกมันยังไม่มีวันอะไรที่เป็นโรคอะไรบางอย่างเลยแต่อันเนี้ยธาลัสซีเมียมีวันธาลัสซีเมียโลกงั้นมันมีเอฟเฟกต์กับคนทั้งโลกเลยนะครับงั้นประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ได้รับผลโดยตรงงั้นจริงๆเราอยากให้มันไม่ใช่แค่วันที่ 8 พฤษภาคมแล้วก็ผ่านไปโดยที่ไม่รู้แล้วมันก็จบไปแต่ว่าเราควรจะให้ความสนใจในเรื่องพวกนี้ซึ่งผมคิดว่ามีหลายหน่วยงานนะแล้วก็องค์กรการศึกษาหลายอันไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแพทย์ ศิริราชรามาจุฬาอะไรก็ที่เขาพยายามให้ความสนใจในเรื่องพวกนี้อยู่แต่ว่ามันยังเป็นในลักษณะของการที่จะ ตรวจคัดกรองว่าจะทำยังไงถึงจะรู้ว่าไอ้ที่เดินถนนมา1 ใน 3วันนั้นเป็นพาหะเพราะว่าจำนวนคนของเราบางทีเราไม่ได้คัดกรองเราไม่รู้เพราะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังพยายามออกมาในการที่จะทำยังไงให้คนในประเทศเนี่ยรู้ว่าตัวเองเป็นพาหะหรือเปล่า นะครับและเพื่อจะป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีลูกแล้วมีลูกที่เป็นโรคที่รุนแรงแต่ว่าเราน่าจะต้องไปอีกถึงขั้นหนึ่งครับไปถึงขั้นในกลุ่มที่ไม่ใช่แค่ว่าเขาเป็นพาหะแล้วก็ไม่อยากให้เขามีลูกแต่เราต้องช่วยในกลุ่มคนที่เขาแม้ว่าเป็นพาหะแต่เขาอยากมีลูกเราจะช่วยเขาได้ยังไงเราต้องก้าวไปอีกอันหนึ่งถ้าเราจะอยู่แค่การ screening เฉยๆอย่างเงี้ยผมว่าเราก็อยู่ย่ำอยู่กับที่งั้นเราต้องไปข้างหน้าเราต้องมองอะไรที่ไปข้างหน้าด้วยถ้าเราไม่ตั้งอะไรที่ไปข้างหน้าเราก็จะไม่มีทางขยับไปข้างหน้าได้เลยเราอยู่กับที่เราอาจจะไปไม่ได้ถึงสุดตรงนั้นแต่เราต้องตั้งถ้าเราไม่ตั้งไปข้างหน้าเราขยับไม่ได้ จริงๆผมว่า ผมอยากฝากให้เราแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมีสติอยู่กับตัวเราเองมากขึ้น อันนี้ผมบอกตัวเองด้วยเพราะว่าหูผมมาใกล้ปากตัวเองมากที่สุด ตอน <laughs> เราอยู่กับอะไรข้างนอกมากเลย ผมว่าเครื่องไม้เครื่องมืออันนึงที่เราใช้แล้วคุ้มมากเลยใช้คุ้มเงินมากเลยคือมือถือไหมคุณสังเกตไหม คุณใช้มากเลยคุณตื่นขึ้นมาคุณก็คว้ามือถือก่อนนอนคุณก็ใช้มือถือแล้วคุณใช้มือถือทำอะไรคุณไม่ได้โทรศัพท์ตลอด คุณอยู่ในนั้นอะตลอดเลย แล้วใจคุณอยู่ในนั้นตลอด คุณไม่มีโอกาสได้กลับมาดูเลยว่าตัวคุณเองอะคุณเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเราน่ะมองย้อนนะแล้วกลับมาอยู่ที่ตัวเราเองนะ ว่าตอนนี้เราเป็นอะไรอยู่ เราทำอะไรอยู่ เราคิดอะไรอยู่ เราจะสามารถแก้ไขปัญหาและป้องกันปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น การทำเด็กหลอดแก้วอาจจะไม่ได้คำตอบสำหรับกับทุกๆคนนะครับ แต่การรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร อะไรที่เป็นประโยชน์กับเรา กับคู่ของเรา กับครอบครัวของเรา อาจจะเป็นทางออกที่ดี ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีลูกทุกคน การที่จะดูแลวางแผนครอบครัวอย่างดี ไม่ว่าคุณอยากจะมีลูก หรือไม่อยากจะมีลูก ถ้าคุณอยากจะมีลูก แน่นอนครับ คงไม่ได้ต้องการแค่ว่าแต่งงานแล้วก็อยู่ๆมีลูกเหมือนในอดีต เราคงต้องเพิ่ม สิ่งต่างๆ เพิ่มความคิดเข้าไปมากขึ้น ถ้าเรารู้วันนี้เราจะสามารถวางแผนเราได้ครับ งั้นผมว่าไม่ต้องผ่านเทคโนโลยีนะครับ ในข้อมูลในนี้เทคโนโลยีมันมีเยอะแยะที่เราให้สามารถศึกษาได้ แต่ผมไม่อยากฝากให้ดูตัวเอง คิดถึงตัวเองให้มากขึ้นในทุกๆคนมากกว่า ครับ